มาแล้วค่ะลูกค้าสำหรับรถครอบครัวนะคะที่ขายดีน่าใช้งานมากวันนี้มีมาให้1คันสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Cross นะคะตัว 1.8 Hybrid Premium ปี 2020 สวยๆ สีเทาดำแบบนี้นะคะใครกำลังตามหาอยู่นะคะวันนี้เพชรยนต์มีมาให้1คันนะคะราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,800,000 วันนี้เพชรยนต์ตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะภายในสวยๆนะคะได้เป็นโทนสีแดงแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะเบาะหนังสีแดงสวยๆฟังก์ชันมาเต็มมากสำหรับคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละแค่ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะจัดยอดได้เต็มออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะรายได้อยู่ที่ 20,000 บาทเป็นเจ้าของคนนี้คันนี้นะคะได้เลยนะซื้อคนเดียวจบนะคะรู้ผลภายใน1 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะถ้าใครสนใจคันนี้นะห้ามพลาดกับคลิปเต็มเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะวันนี้นุชมีรถครอบครัวนะคะที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะมาฝากนะเป็นรถที่สวยและน่าใช้งานมากลูกค้าคันนี้นะคะ Toyota Cross ปี 2020 นะคะเป็นตัว 1.8 Hybrid Premium ด้วยนะคะคันนี้หลายคนเนี่ยกำลังตามหาอยู่นะป้ายแดงจำหน่ายอยู่ที่ 1,800,000 นะคะวันนี้เพชรยนต์ตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้ภายในได้เป็นโทนสีแดงนะคะสภาพเดิมโรงงานนะคะสวยๆกริบๆสภาพป้ายแดงเลยนะถ้าใครสนใจคันนี้นะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างแวะมาดูรถลองรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะห้ามพลาดเลยคันนี้สวยจริงนะฟรีดาวน์ผ่อนได้ผ่อนเดือนละเพียงแค่14,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าใครที่สนใจนะคันนี้นะคะบอกเลยว่านานๆจะมีเข้ามาวันนี้เพชรยนต์มีมาให้สวยๆ1คันนะคะเดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันได้เลยค่ะเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นกระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้สภาพสมบูรณ์นะคะไฟหน้านะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้ให้นะคะสวยๆหรูๆเป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะตัวพรีเมียมด้วยคันนี้นะคะการันตีโครงสร้างเลยเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะการใช้งานคันนี้นะคะเพียงแค่ 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะสภาพกริบๆสภาพป้ายแดงนะจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ 699,000 นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 บาทนะคะเท่านั้นเลยรายได้ 20,000 เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะคะกับรถสวยๆคันนี้นะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของโป่งซุ้มล้อสวยๆเดิมๆไม่มีการเบียดหรือว่าชนมาแน่นอนสภาพสวยๆแม็กเดิมโรงงานขอบ 18 แบบนี้นะคะได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะดอกยางนะคะลูกค้ายังมีการใช้งานได้อยู่นะแต่ถ้าใครยังไม่อยากได้ดอกยางปีนี้เดี๋ยวนุชเปลี่ยนยางเป็นตัวยางเปอร์เซ็นต์ให้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่แต่วันนี้ได้เป็นยางเดิมโรงงานมาเลยนะคะสวยๆทั้ง4เส้น นะคะในส่วนของด้านข้างค่ะลูกค้าสีเดิมเลยคันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บสภาพหรือนะเก็บสีใดทั้งสิ้นสภาพแบบนี้ป้ายแดงมาแบบนี้เลยนะคะสวยๆนะได้เป็นรถครอบครัวนะที่ขายดีมากนะคะสำหรับรุ่นนี้วันนี้มือ2นะคะทางบริษัทเพชรยนต์เรารับเข้ามาแล้วราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะได้รถสวยๆไปใช้งานเลยนะภายในดูเท่ดูสปอร์ตสวยหรูมากนะคะคันนี้มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะเปิดเข้ามานะลูกค้าจะได้เห็นนะคะได้เป็นโทนสีแดงนะคะได้เป็นเบาะหนังสีแดงสวยๆสภาพไม่มีช้ำเลยนะคะสวยๆเดิมๆนะเป็นรถป้ายแดงมาเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคันนี้ฟังก์ชันออปชันมาเต็มนะคะหน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้เกียร์ออโต้สวยๆภายในสวยหรูดูสปอร์ตมากนะคะสำหรับตัวไฮบริดคันนี้แนะนำเลยใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะเพชรยนต์มีมาให้แล้วนะคะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อน 14,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะ มาดูกันต่อในส่วนของซอกประตูนะคะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานนะคันนี้การันตีโครงสร้างมาให้แล้วไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเสา B บ้างเสา B ค่ะลูกค้าน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีละอองสีพ่นนะรอยในส่วนของตัว แผ่นเพจวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถสามารถโอนเป็นชื่อเจ้าของได้เลยนะคะรถมือเดียวสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยภายในดูเท่ดูสปอร์ตสวยๆนะคะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของด้านหลังกันบ้างนี่เลยนะคะลูกค้าได้ส่วนเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะสีแดงเช่นเดียวกันนะคะดูสวยมากนะนั่งสะดวกสบายนะคะนั่งได้2ท่านมีที่พิงแขนให้ด้วยวางแก้วให้ด้วยนี่เลยนะคะจัดหนักจัดเต็มมาให้เลยกับรถครอบครัวคันนี้ครอบครัวไม่ใหญ่มากนุชแนะนำคันนี้นะคะได้เป็นตัวไฮบริดตัวพรีเมียมด้วยลูกค้าสวยๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้รถป้ายแดงจำหน่ายอยู่ที่ 1,800,000 นะคะวันนี้เพชรยนต์นะตั้งขายเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นสวยๆแบบนี้นะคะด้านหลังตัวรถดีไซน์ออกมาได้สวยหรูมากนะคะไฟท้ายเดิมนะคะกันชนติดตั้งในส่วนของไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยกล้องถอยหลังมีมาให้นะคะตาสัญลักษณ์ต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะแล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนมีมาให้เดิมโรงงานไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของเสาอากาศมีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนี่เลยนะคะเป็นแบบออโต้นะเพียงแค่กดนะคะสามารถเลื่อนขึ้นได้เลยนะคันนี้นะคะได้ในส่วนของด้านหลังเป็นบอดี้เดิมค่ะลูกค้าสวยๆไม่เคยมีการชนมาแน่นอนนะคะสภาพสมบูรณ์เดิมน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะไม่มีการแกะไขงัดแงะรอยเมคอาร์เห็นได้ชัดสวยๆแบบนี้อย่างที่นุชแจ้งเลยคันนี้เป็นสภาพป้ายแดงมาเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องดูอะไรเยอะฟังก์ชันลูกค้ารู้มาอยู่แล้วแต่วันนี้พามาดูโครงสร้างเนาะรถมือสองคันนี้เลยค่ะไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะเป็นรถมือเดียวเลยสวยๆจากป้ายแดง นะรอยเมคอาร์คเดิมๆน็อตทุกจุดอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ ภายในได้เป็นโทนสีแดงด้วยนะคะ คุ้มเลยนะ ด้านหลังตัวรถนะ สามารถเก็บสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้ค่ะลูกค้า อ่ะมาในส่วนของตัวยางนะคะ ที่คันนี้นะคะได้ แม่แรงนะเป็นอุปกรณ์นะคะ เป็นอุปกรณ์ปะยางมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านล่างไม่มีการติดแก๊สหรือว่าชนมาค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ นี่นะคะ กดปิดแบบออโต้แบบนี้ให้แล้วเรียบร้อย สวยๆ ฟังก์ชันเต็มนะคะสำหรับ Toyota Cross นะคะ 1.8 Hybrid ตัวพรีเมียมนะคะ คันนี้ปี 2020 นะคะราคา 699,000 เท่านั้นนะคะ สีเดิมสวยๆ แบบนี้รอบคันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยๆ เดิมๆนะ ผ่อนนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลย รายได้ 20,000 จัดยอดคนเดียวได้เลยนะคะ ด้านหลังก็สวยหรูมากนะคะ กับคันนี้นะนี่นะคะ สวยๆ โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆ แบบนี้ นะคะ นี่ไม่เคยมีการชนมาแน่นอนนะคะ สภาพสมบูรณ์ สวยๆอ่ะเดี๋ยวนุชพาดูในส่วนของฟังก์ชันนะคะ ด้านในเนาะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาดูกันนะคะ ในส่วนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของตัวแผงประตูคันนี้นะคะ เป็นที่เปิดปิดกระจกออโต้ค่ะเซ็นทรัลล็อกมีมาให้ที่ปรับกระจกต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ มาดูในส่วนของ ฟังก์ชันด้านในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้สตาร์ทเครื่อง เครื่องนี้คือนุ่มมากลูกค้าสตาร์ทแล้วไม่ได้ยินเสียงเลย นี่คือสตาร์ทแล้วนะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์ก่อน ไมล์ปัจจุบันคันนี้ไมล์เดิมโรงงานนะคะ อยู่ ไมล์เดิมโรงงาน 20,000 นะคะ ลูกค้า 24,000 กิโล ไมล์เดิมๆตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะนุชบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้นะคะ น่าใช้จริงๆ รถครอบครัวนะสำหรับแบรนด์นะคะโตโยต้าของเขานะคะ ได้ดีไซน์ตัวคอร์สออกมาถือว่าฟังก์ชันออปชันมาเต็มมาก ใครที่ตามหาอยู่นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,80,000 วันนี้เราขาย 699,000 เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ค่ะ ระบบ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายได้นะคะ แล้วก็สวยๆ แบบนี้มีมาให้สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำเลยนะมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้สวยๆ มาให้แล้ว กล้องถอยหลังมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านี่นะเห็นได้ชัดเลยกล้องถอยหลังสวยๆนะคะระบบแอร์ออโต้นะคะแอร์เย็นฉ่ำสภาพป้ายแดงจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ Toyota Cross คันนี้นะคะผ่อน 14,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้าสวยๆนะคะราคา 699,000 นะคะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะคะ ท่านใดกำลังตามหาหรือว่าสนใจอยู่นะ แนะนำเลยนะคะคันนี้สวยๆเข้ามา 1 คันสภาพป้ายแดงนะคะ ดูไฟหน้านะ สวยๆแบบนี้มีมาให้แล้วนะคะ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวไปดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะ สภาพห้องเครื่องคือเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง 1,000 นะ800 ซีซีนะคะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการยกเครื่องน็อตทุกตัวอยู่สภาพสมบูรณ์ครบสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานอยู่สมบูรณ์รอยเมกอาร์คเห็นได้ชัดแบบนี้น็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้ตัวฝากระโปรงนะรอยกลมๆเป็นอาร์ตเดิมๆสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็น Toyota Cross นะคะ 1.8 Hybrid ตัวพรีเมียมปี 2020 ไมล์ใช้งาน 24,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รถสภาพป้ายแดงสวยๆ แบบนี้ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ ราคา 699,000 นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 14,000 บาท รายได้อยู่ที่ 20,000 จัดยอดคนเดียวได้เลย สนใจโทรหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ